สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในรายการเมคา Channel ก็มาอยู่กับผมนะครับเมฆวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับเลขาส่วนตัวนะครับฟ้าใสนะครับ อาจจะพูดอะไรไม่เข้าใจเลยว่า อาจจะพูด ได้เรื่องหนึ่งนิดนึงนะครับ
ฟ้าใสพร้อมรับคำสั่งแล้วค่ะ
โอเคนะครับนี่เข้ามาแรกๆนะก็จะเป็นอย่างนี้นะ ก็เขียนไปนะครับ สวัสดี เขาก็จะตอบกลับมาว่า อะไรเรามาดูกันครับ สวัสดี ฟ้าใส โอเค เกมนี้นี่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตเล่นนะครับ รอนะครับ เด็กกากมากวันนี้ลงแม่งซ้ำเมื่อวาน วันนี้กูก็ไม่รู้นะว่ากูจะได้ลงคลิปวันไหน อาจจะวันนี้แหละ ไอ้เหี้ยแม่งลงคลิป 3คลิป
สวัสดีค่ะ
เราสามารถถามว่า ถ้าเราแบบตอบเขียนอะไรที่แบบ ไม่รู้เรื่องเขาก็จะบอกว่า ขออภัยค่ะ เดี๋ยวจะได้รู้นะครับว่าจะเป็นยังไงครับ เนี่ย ถ้าเราเขียนอะไรไม่เข้าใจสมมติว่า
ไปไหนเนาะ
นะครับ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมตอบ
ขออภัยด้วยค่ะ
นี่ครับเนี่ย คืออะไรถ้าเราด่า เนี่ย <laughs> เหี้ยไอ้สัตว์ เนี่ยเขาก็จะพูดอย่างนี้ครับ จะมีหน้าตาโกรธหน้าตามีหลากหลายหน้าตานะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมแค่ก็จะมาบอกแค่นี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย